นมัสการครับพระอาจารย์นมัสการครับ
สาธุสาธุ
เอ้ยมื้อนี้มันโอ้เป็นไหมพระอาจารย์ต่องวด
ต่อหมดกะ ฝันดีอยู่
ครับนี่โอ้ให้ว่าฝันแล้วมันบ่ครับพระอาจารย์ตอน
ฝันแล้ว
โอ้โอ้ส่งเป็นตะคือบ่ล่ะ <laughs> ปู่ฤาษีเพิ่นสิมาโปรดมาผายบ่งวดนี้ฮะ
หาบังนวด
ปู่ฤาษีบ้าแต่เก่าปู่ฤาษีเพิ่นว่าปล่อยบ่ปลาหลายงวดนะงวดวงหนึงก็หลุดเนาะฝันดีก็หลุดนะ098แหม
แม่น แม่น บ้าเนาะ เงินที่นี่
จังว่า
เอามันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะมันก็มีหลุดมีเข้ามีออกเนาะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่า
เดี๋ยวมานี้ครับ งวดนี้ล่ะพระอาจารย์เพราะว่า
แม่น
ปกตินี่ บ่เกิน2งวด มาโลด
มา
ครับมาโลดเลขความฝันอาจารย์นะบัดนี้2งวดแล้วดิบัดนี้แม่นบ่
แม่น
2งวดแล้วฮอด
แม่น
ลูปมันแล้วบัดนี้ฮอดสิงอขึ้นมาแล้ว
แต่ว่า เดี๋ยวบอกบุญญาติโยมเพิ่นเนาะ
ครับ
วันที่22 23ตุลา
โอ้ที่ว่าสิมาถวาย พระประธานนั่นบ่ครับพระอาจารย์
แม่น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 แล้วเขาประท่านเขาก็สิ บอกบุญมากัน ผู้ใดอยากมาก็มา ผู้ใดอยากซอยอาจารย์ก็ซอยบ่ได้ว่าเนาะ
ครับก็คือ FC สายบุญจากญี่ปุ่นเนาะ
แม่น
ครับเพิ่น สินำ องค์พระประธานครับเอาเข้ามาถวายที่วัดป่าดงนาเพลินเนาะครับเนาะ
แม่น
บาดนี้ก็ เพิ่นเดินทางมาเองบ่ครับอาจารย์
ครับเพิ่นเดินทางเพิ่นสิมาฮอดพี่วันที่22เพิ่นสิมานอนอยู่พี่คืนหนึง
ครับ
กับคณะเพิ่น
กับคณะแม่นบ่
แม่นแต่ว่าวันที่22นี่สิแห่พาออกมาก่อน
สิแห่ออกมาจากในบ้าน
แห่แต่ในบ้านแห่แต่ในบ้านแล้วก็เอามาตั้งไว้ก่อนมันเช้าวันที่23มันสิถวาย
แล้วเดี๋ยวด้วยพระอาจารย์แห่นี่คือ
แห่ออมบ้าน
เอาใส่รถมาหรือว่า
แห่ออมบ้านใส่รถแห่ออมบ้านพุ่นแหล้ว
โอ้ นึกว่าอันผู้ย่างกับสิย่างคือว่าสิบ่เป็นลมซะบ่ซะว่าสิออกมาฮอดวัด <laughs> ไกลปานนี้
เอ้ แม่นอันผู้เขาเจ้านั่นก็
ครับ
มีดอก
ครับ
ผู้เจ้าอันตละว่าอยากซอยการซอยงานว่าก็สิได้จัดงานก็สิได้จ้างหนังเนาะ
ครับ ครับ
เพราะว่าได้บอกกับปู่ใหญ่เพิ่นแล้วดิ
ครับ
คันได้พระประธานมานี่ ลูกพระจะได้จ้างหนังให้เด้อจ้างหนังพุทธ
จ้างหนังมางั้น
จ้างหนังพระพุทธเจ้าก็สาย
ครับ ครับ
เอาหนังพระพุทธเจ้า
ครับหนังพระพุทธเจ้า
นี่ล่ะ
นะครับมาฉายให้
มาสายได้กี่เป็นพระพุทธเจ้าแบบใดก็ต้องไปถ้าเบิ่งเลี้ยงมันก่อน
ผัด ครับพูดไผ ญาติโยมเพิ่นเนาะ
แต่ว่าวันที่27นี่เพิ่นสิโทรมายืนยันอีก
ว่า
ว่ามาแท้เหมือนว่าแต่ว่าเพิ่นว่าคาดไว้ว่าวันที่22 23ตุลาแต่ว่าวันที่27สิฮอดนี่ เพิ่นสิโทรมาบอก
เดี๋ยวพระอาจารย์22 23ตุลาจังได
ตุลาเดือนหน้าพุ่นนี่
คือว่า 28
27เดือนนี้27เดือนนี้
วันที่27กันยาเพิ่นสิโทรมายืนยัน
แม่น
ว่า แน่นอนส่ำไหนครับแต่มื้อที่กำหนดไว้แล้วตอนนี้คือวันที่
แน่นอนแน่นอน 22 23ปิยมหาราชบ่
22 23ตุลา
มันเป็นวันปิยเพิ่นอยากปิยมหาราชเพิ่นอยากถวายในวันนั้น
แม่นครับ แม่นแม่น อ๋อให้ตรงกับวันสำคัญเลย
เพิ่นมา
เอาเป็นฤกษ์ดี
เพิ่นมา จัดงานสวดมนต์สวดอะไรเพิ่น
ครับ วันที่22 23ตุลาคมนะครับซึ่งตรงกับวันปิยะเนาะก็สิเป็นมื้อวันที่เพิ่นนำพระประธานมาถวายทั้งวัดเฮา
แม่น อืม
ก็ถือว่าเป็น
อืม อืม
เพิ่นมาเป็นคณะเนาะ
อืม
แล้วก็ญาติโยมไทบ้านเฮาทั้งสายบุญก็สิหลายอยู่ตัวมื้อนั้น
แม่นแม่น
โอ้ก็สิบ่มีโรงทานพุ่นบ่ครับบัดนี้
ครับ ว่าซั่นล่ะผู้ใดอยากมีศรัทธาอยากมาเฮ็ดโรงทานก็มา
บ่ ครับ
ผู้ใดมีศรัทธาเนาะ
ครับผม
ผู้ใดอยากซอยทางวัดว่าลามเฮาก็ซอยได้
ครับผู้ใด
โทรมาถามเบิ่ง
ครับผู้ใดอยู่บ่ไกลเนาะอยากจะมาร่วมบุญให้ว่าบุญใหญ่ละไป
แม่นโอ้ก็
บุญถวายพระประธานนี่บ่ธรรมดาครับพระอาจารย์บ่ธรรมดา
แม่นเพราะว่า วัดเฮานี่บ่ได้มีพระประธานได้เทื่อดิ
ครับผม
ก็เป็นบุญเป็นกุศลวัดว่าอารามของเฮาสิได้พระประธาน
ครับ ครับเดินทางมาได้เนาะมาร่วมงานกันค้รับ
เดินทางมาได้โอ ตัวเจ้าภาพเพิ่นสิตัดสินใจมาได้บ่แม่นน้อยๆเด้อแล้วสิมาเป็นคณะบ่นี้เด้อ
ครับ ครับแต่หรือว่าหากท่านใดที่บ่สะดวกสิเดินทางมาแต่ว่าโอ้ยเกิดมาชาติหนึ่งอยากสิเฮ็ดเด้เฮ็ดบุญถวายพระประธานอยากร่วมเพิ่นเด้
แม่น
ก็สามารถโทรหาพระอาจารย์ได้เนาะ
แม่นแม
ครับโทรหาพระอาจารย์ได้ว่าเดินทางมาก็ฝากพระอาจารย์จังซี่ก็ได้
ศูนย์ก็ 0610827735ละ
โทรพระอาจารย์เนาะ
0610827735
061แล้วครับอาจารย์ อีหยังก่อนไป
082
082
7735
7735เอาครับก็ชัดเจนแล้วบอกบุญญาติโยมบาดนี้
บ้านนี้ อวยมาใส่ความฝันด้วยบัดนี้ ว้าผมมาบ่เหลือเลยวันนี้
ว่านี่บ่
ฝันว่าจังซี่
ครับ
มื้อวานน่ะกลับเอามื้อวานนี่เอาธูปลงไป
เดี๋ยวพระอาจารย์แป๊บนึงครับเดี๋ยวญาติโยมเพิ่นสิFC ครับเพิ่นสิปรับตัวนำบ่ทันครับตอนนี้คือบอกบุญเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ
แม่น
บัดนี้จะกลับมาสู่แนวทาง วันที่1ตุลาคม2565ครับผมพระอาจารย์ฝันดีครับครับงวดนี้
แม่น
คิดว่าแม่นแล้วบ่ครับอาจารย์
คิดว่าแม่นแล้ว
ผมก็คิดว่ามาละงวดนี้
เพราะว่าหมู่บ้านกำธูปลงไปสองอัน
โดย
อันเลี้ยงเขาจูดให้เขาเจ้าเขาก็บ่ต้องเว้าเนาะอันนั้นเขาจูดให้เขาเจ้าต่างหาก บ้านนี้ ไปแล้วแนวอาจารย์งุ้มไว้อันนึง
ครับ
อาจารย์งุ้มไว้นึงแต่ว่าบ่ได้คิดอิหยังดอกฝนตกก็บ่เปียกก็ได้เว้ากันอยู่เอาแนวห้องตะเปาะขึ้นมาแล้วงุ้มไปพร้อม
ครับ ครับ
บ้านนี้มานอนยามคืน
ครับยามคืนนอน
มีผู้ ผู้ชาย
ครับ
ใส่สุดหน้า กับผู้เฒ่าบ่เฒ่ากันไหนดอกเครื่องคนนี่ล่ะ
หืม สุดนาคนี่จังไดครับอาจารย์
ใส่ชุดหน้า เสียคือชุดหน้านี่มีหนวดนี่คือฤาษีนี่
สุดนาคสุดนาคนี่คือเวลาสิเข้านาคจังสิบ่หรือจังได
ไม่ได้สิไปบวชเนี่ย
ครับชุด
เขาเจ้าใส่ชุดอันเหลี่ยมเหลี่ยมเสียคุ้มมันเนี่ย
สีขาวๆเหลี่ยมๆ อ๋อชุด
บาดกับผู้หญิงใส่ชุดสีเขียว
ครับ
มา ปลุกในความฝันหน่อย
บ่
ยาคู่พระอาจารย์พระอาจารย์ พระอาจารย์พระอาจารย์ออกมาพวกเขาหน่อยนะห้วย คือมาปลูกเด็กแท้ออกมา
ครับ
มันคือมาปลูกเด็กแท้ว่าท่าน ออกมาจะเข้าแน่ว่าท่าน
อืม
บ้านนี่สิเป็นนะผมว่านี่ บ้าผมว่านี่สิเป็น มันปูผาขาวครับแม่งาสมอนว่า เป็นเพิ่นเลยบอกว่าให้ไปเอาธูปมันเอาไว้กกไม้มาจูดที่แรกเขาว่าจะเอาไว้พุ่นเลยดิ
อืม อื
เปียวมาจูดเบิ้งธูปอันเพิ่นว่า
ม
รหัสทรัพย์อยู่หั่นเพิ่นว่านะ
บ่
มันว่าจังซี่มันว่าจังซี่
บุ้ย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 เดี๋ยวเด้อพระอาจารย์เนี่ยเอาธูปลงไปถิ่มไว้กกไม้ไงมันบ่
ผมเอาไปสองอัน
ครับจุดไปแล้วอันนึง
แล้ว จูดให้เข้าเจ้าไปแล้วนึง
บ่ คือ
อันนั้นเลขเขาจูดให้เข้าเจ้าเฮาบ่ได้เว้า
ครับคือเขาเจ้ามาขอแนวทางต่างประเทศเนาะเขาจุดให้เพิ่นไป
แม่น แม่น
แต่ว่ามีธูปน้อยๆอันนึงพระอาจารย์เอาว่างไว้ตรงนั้น
เอ้ยนี่ก็ธูปซ้ำนี่อันนี้นี่
ครับ
นี่ธูปซ้ำนี่อันนี้นี่
ครับ อ
นี่ธูปอันนี้อันนี้ผืมเลยเอาว่างไว้หั่นผมเลยเอาจานงุ้มไว้
มครับ เอา อาจารย์ครอบไว้
ข้านเอาขึ้นเมื่อมาถ้ามีผู้ไม่จูดดีข้านแกก็ไปก็มา
โอ้นี่ครับพระอาจารย์เอาธูป ปูพญานาคนี่ ไปทิ้งไว้ที่ต้นแถวแถวต้นตะเคียนมันบ่ครับ
งานนี่
ต้นตะเคียนใหญ่บาทนี่ พอตกกลางคืนมา ผู้ชายชุดขาวผู้หญิงชุดเขียวเนาะครับเนาะ
แม่น
เอาบัดนี้เพิ่นบอกว่าอย่างไรอีก
เพิ่นบอกว่ารหัสทรัพย์อยู่หันเอาไปทิมเฮ็ดหยังว่าซั่นเว้ย
อืม
อาตมาบ่ได้เอาไปทิมเด้อว่าซั่นอาตมาเอาว่าประธานมีคนประธานมีญาติมีโยมมาอาตมาสิบ่ได้ย่างกลับไปกลับมาว่าซั่นว่า
ครับ
เพิ่นว่ารหัสทรัพย์อยู่หันเอาไปทิมเฮ็ดหยังว่าซั่นเพิ่นว่า
อื ม
มานี่ตื่นขึ้นมา ผมก็ว่าให้ไปเอามาเดี๋ยวนี้ละว่าซั่นเพิ่นว่ามาแล้วจูดเลยจูดเบื้องนวดว่าซั่น
ครับ
อาจารย์จูดเบื้องนวดว่ามันตีสองเนาะไปลงไป
เออ
มันปลุกกันไปแต่ดึกๆเลย
ครับ
มานี่พอดีมันตีกองเด้อตีสาม ตีสามก็กล้วยแล้วผมก็เลยย่างไป ผมก็เลยย่างไปเอามาจูดดูทีนี้เอาขึ้นมาจูดด้วยเราเนี่ยเอา
เอามาจุดอยู่ครับ
มันตีกองเนี่ยเพิ่นถามว่าอย่าคู่ลงไปยังแต่เช้าเนี่ยโอ้ยผมฝันบอก อันมีคนใส่ชุดขาวชุดเขียวบอกว่าอันถูกมาจูดเบิ่งมันว่ารหัสทรัพย์อยู่หันว่าซั่น
ครับ ครับ
รหัสทรัพย์รหัสทรัพย์รหัสทองอยู่หันว่าซั่นเพิ่นว่า
อื ม
ผมก็เลยเอาลงไปมาผมก็เลยขึ้นมาจูด
ครับ
เราขึ้นมาจูดแต่ว่าก็ เนี่ยไงเหรอผมงุ้มไว้ย่างดีนะผมเมียนไม่ดีคือยังเนี่ย
ครับผม
แล้วฝันคักเนี่ยฝันคักโอ้ได้ว่าว่าห่วย
อื เพิ่นบอกให้เอาธูปนั้นมาจุดติ บาดนี้จุดแล้วเป็นจังไดครับบาดนี้
จังหวะ ตอนท่านหนึ่งมีสองตัวให้เนาะ
ครับผม
สองตัวเราฟันที่หลังแต่ถ้ามันได้บ่ได้ก็แล้วไป
ครับผม ครับ
แต่พิจารณาเพิ่นนี่เอามาจุดมาขึ้นนี่จุดมื้อเช้า
เอามาจุดอยู่น่ะปูฤาษีนี่เนาะ
โอ้ยเกียบแตกเบิดนี่ นี่เห็นบ่ยังเป็นตัววะ570มันบ่คือเป็นตัวใด ฮะ
อ๋อเดี๋ยวด้วยพระอาจารย์ผมขอ โอเค
แต่งอกเลย
โอ้
ที่เอาไปทิ้มผมว่า
รหัสทรัพย์อยู่นี่ติ
ไม่ได้เอาไปทิ้มผมขันยังก็ไปกับมาผมเอาแนวงูใหม่มันบ่เปียกฝนตกฝนตกกับบ่เปียก
ครับ
เปียกขึ้นมารหัสซับอยู่หันเพิ่นว่าสิไง
570
เออ เพิ่นว่ารหัสซับอยู่หันคือเอาไปทิ้มไปทั่วที่แท้ว่าท่านโอ้
570
ห่วย
อุ้ยพระอาจารย์จำได้บ่ ความฝันนี่พระอาจารย์จำได้บ่คุ้นๆบ่
ช่วงไหนฮะ
ก็งวดที่แตก012นั่นเด
โอ้้อันนี้มันปูนี่บ่ปูฤาษีบุญมีดิอันนี้
แม่น เอ้าเพิ่นสิมาเป็นจังไดก็ได้ตัวเพิ่นมาในนิมิตน่ะ
โอ้
จำได้ว่าอาจารย์ก็ฝันจังซี่แหละบอกว่าธูปอยู่หน้าปู่ฤาษีบุญมีให้เอามาจุดแม่นบ่
แม่น
พระอาจารย์จุดได้012แตก3ตัวว่าหั่น
แม่น
คือกันแท้นี่ความฝันนี่
จังว่า แต่ว่านี่นะผมก็กำลงไปสองอัน แต่ว่าผมก็จูดไหนก็เจ้าแล้วอันนึงนี่
ครับผม
เนี่ยอันนึงผมได้ออกไปพุ่นเลยบอกขึ้นมาดอกว่าที่ข้างงานก็ไปก็มาว่าสนอกผมว่า
ครับ ย่ามเมืองคืนปูกับยามานำไปบอกว่ารหัสทรัพย์อยู่หั่นเอาไปตีเพชรหยังไปเอามาจุดทำแม่
แม่น
โอ้ย
ว่าผมมาก็ปึกข่อยคือปึกแค่ว่า
คักคักอยู่ดิครับอาจารย์คักอยู่ดิ
เออ
ครับความฝันจังซี่นี่ เอาก็ชัดเจนขนาดนี้เนาะครับรหัสทรัพย์รหัสทองบัดนี้
รหัสทรัพย์รหัสทองหัน
นะเดี๋ยวเขียนให้คือว่าแมวน้อยก็จับเลขแล้ว
จับแล้ว เนี่ยน้อยก็ได้
ครับจับ แมวน้อยพระอาจารย์เนาะครับเนาะแมวน้อยพระอาจารย์นี่จับเลขอาจารย์สิให้เพิ่นให้จับสุงวด บาดนี้ งวดว่าหันเป็นจังได
มวนว่าหันกะ เขาอยู่ ว่าเขาทางอื่นเขาทางไล่ มีเข้าเจ้าทั่วมาจากประเทศนอก
ให้ ครับ
ให้ว่าให้แมวน้อยจับมาถ่ายวิดีโอส่งมาให้เนี่ย
ครับ
โอ้ยมันก็ให้จับให้เข้าเจ้าถือ3ตัวสู่703
ครับ โอ้คนอยู่เมืองนอก
แม่น
โทรมาบอกว่าเอาให้แม่หน่อยจับเลขให้แน่
แม่น <laughs> อันนี้ก็ซ้ำนี่ละ
ครับ โอ
<laughs> ผมก็ว่าผมซัว
้ยเนาะแต่ว่า
ผมก็ว่าผมขี้ไล่อยู่ดอกอันนี้
บาดนี้บังเอิญบ่ได้ออกเนาะเฮาบ่ได้นำเสนอแต่ว่าไอ้ที่เอามานำเสนอนั่นมันมาจับไหมบาดนี้
แม่น ในไล่นี่อยู่ ในไล่นี่มีอยู่
มันมาจับไหม
มันบ่อยากได้แล้วเขาเจ้าว่าให้จับให้เบิ่งก็ต้องวัดพุ่นเนาะ
ครับ โอ้เพิ่นสิเอาผู้เดียว ให้จับให้เพิ่นผู้เดียว
ทายให้เพิ่นผู้เดียวเลยดิเดี๋ยวนี้ จับทายให้เพิ่นผู้เดียวนี่
ครับ
ให้มันจับแล้วก็ทายลงไปตั้งกล้อง
โอ้ยพระอาจารย์จังซี่เด้อบัดนี้พระอาจารย์แมวน้อย อาจารย์ให้จับเทื่อเดียวพอเด้อครับเด้ออย่าให้จับ
แม่น